มหายุทธสถานภพ ตอนที่เจ็ดสิบสี่ เห็นสีหน้าตกตะลึงของหลัวซิวที่อยู่ฝั่งตรงข้ามสีหน้าผู้อาวุโสในชุดคลุมสีเขียวอย่างสวีจิงเหนียนฉายแววได้ใจ คิดไม่ถึงว่าผู้อาวุโสจะเป็นบรรพบุรุษของตระกูลสวีหลัวซิวสูดหายใจลึกแล้วพูดเสียงทุ้มว่าผมว่าจุดตันเถียนของผู้อาวุโสน่าจะได้รับความเสียหายจำเป็นต้องใช้ยาเสวียนจือมาฟื้นฟูจุดตันเถียนใช่ไหม ยาเสวียนจือเป็นยาระดับหกท่านนั้นที่เป็นราชวงศ์ตูเฉิงน่าจะกลั่นยาออกมาได้ ทำไมผู้อาวุโสถึงมาหาผมล่ะหลัวซิวถามอย่างสงสัย นายมองอาการบาดเจ็บของฉันออกด้วยเหรอสวีจิงเหนียนรีดวงตาชราลงมองหลัวซิวอย่างแปลกใจและตกใจ หลัวซิวไม่ได้ปฏิเสธเขายิ้มแล้วพยักหน้านักกลั่นยาก็ถือว่าเป็นหมอผู้น้อยอย่างผมมีวิธีพิเศษอยู่บ้าง ดังนั้นจึงมองออกว่าอาการของผู้อาวุโสคือจุดตันเถียนได้รับความเสียหาย จุดตันเถียนตัวอย่างรู้เป็นจุดสำคัญที่สุดของนักยุทธไม่ว่าผลการฝึกตนของคุณจะสะเทือนฟ้าดินขนาดไหนแต่ถ้าสองจุดนี้ได้รับความเสียหายก็ยากที่จะฟื้นฟูกลับมาถึงขนาดที่ทำให้ผลการฝึกตนตกต่ำลงอายุขัยลดลงไปมาก เหยียนเย่เอ้อเป็นผู้แข็งแกร่งระดับจักรพรรดิ เพราะตัวอย่างรู้ได้รับความเสียหายเทพจิตได้รับบาดเจ็บผลการฝึกตนจึงลดลงไปอยู่แดนฝึกจิต แต่ผู้อาวุโสตระกูลสวีที่อยู่ตรงหน้าจุดตันเถียนยังได้รับความเสียหายต้องใช้พลังจิตแท้ในร่างกายมาระงับอาการบาดเจ็บไม่สามารถใช้งานได้อย่างมากก็ใช้พละกำลังได้แค่ระดับฝึกจิต เมื่อได้ยินดังนั้นสีหน้าของสวีจิงเหนียนผ่อนคลายลงและยิ้มอย่างขมขื่นทันทีจากนั้นจึงพูดว่าในสิบตระกูลใหญ่ รวมตระกูลสวีของเราไปในเก้าตระกูลใหญ่ไม่ถูกคอกับราชวงศ์ตระกูลฝานราชวงศ์ตระกูลฝานมีความทะเยอทะยานมาก หาโอกาสกลืนกินเก้าตระกูลใหญ่ตระกูลอื่นๆมาโดยตลอด ถ้าฉันบอกนายว่าอาการบาดเจ็บของฉันเป็นฝีมือของปรมาจารย์กลั่นยาระดับหกคนนั้นล่ะ นายก็จะรู้ว่าทำไมฉันไม่ไปให้เขากลั่นยาให้ เมื่อสามสิบกว่าปีก่อนฉันเคยช่วยชีวิตโอโหเหลียงได้ยินจากเขาว่ามีอาจารย์ลึกลับอยู่เบื้องหลังนายฝีมือการกลั่นยาไม่น่าจะด้อยไปกว่าคนในราชวงศ์นั้น ผู้อาวุโสจะให้อาจารย์ของผมกลั่นยาให้เหรอหลัวซิวเอ่ยขึ้น ถูกต้อง เรื่องนี้ผู้น้อยอย่างผมตัดสินใจอะไรไม่ได้ อีกทั้งอาจารย์ยังเก็บตัวลึกลับอยู่หลายปีไม่ออกโรงง่ายๆหรอก หลัวซิวส่ายหน้า แล้วเอ่ยขึ้น สวีจิงเหนียนอยู่มาพันกว่าปีจะฟังความหมายจากคำพูดของหลัวซิวไม่ออกได้อย่างไรกัน เขายิ้มบางๆแล้วพูดว่าขอแค่เสี่ยวโหยยอมส่งข่าวถ้าทำให้อาจารย์ออกโรงได้ฉันไม่เพียงแต่จะให้วัตถุดิบสิบชุดแถมยังสัญญาว่าจะติดหนี้น้ำใจของเสี่ยวโหยด้วย ถ้าผลการฝึกตนของฉันฟื้นฟูถึงระดับจักรพรรดิมูลค่าของน้ำใจนี้เสี่ยวโหยน่าจะรู้ดีนะ เมื่อได้ยินดังนั้นหลัวซิวเริ่มเปลี่ยนความคิดไม่ต้องพูดว่าวัตถุดิบในการกลั่นยาระดับหกมีมูลค่าสูงขนาดไหนน้ำใจของอาวุโสผู้แข็งแกร่งระดับจักรพรรดิเพียงพอที่จะทำให้เขามีอำนาจในประเทศเทียนหวู ได้เรื่องนี้ผู้น้อยจะแจ้งให้อาจารย์ทราบผู้อาวุโสมีความจริงใจขนาดนี้ผมว่าอาจารย์น่าจะยอมช่วยนะหลัวซิวพยักหน้ายิ้มแล้วเอ่ยขึ้น เมื่อได้ยินดังนั้นสวีจิงเหนียนรู้ว่าเรื่องนี้น่าจะมีความเป็นไปได้สูงมาก ใจที่กระวนกระวายก็วางใจลงสักทีรอยยิ้มโล่งใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าชรา ฉันขอไปเตรียมยาวิเศษก่อนน่าจะต้องใช้เวลาสามวันจะรอข่าวดีจากเสี่ยวโหยวนะ หลังจากสวีจิงเหนียนบอกลาและออกมาในห้องเหลือเพียงหลัวซิวคนเดียว ตั้งแต่เริ่มแรกอาจารย์ลึกลับอะไรที่ว่า เป็นแค่เรื่องที่สมมุติขึ้นมีเพียงหลัวซิวเท่านั้นที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง ยาเสวียนจือเป็นยารักษาจุดตันเถียนที่เสียหายเป็นยาอันดับต้นๆในยาระดับหกและล้ำค่าเป็นอย่างมาก จากผลการฝึกตนแดนฝึกจิตขั้นห้าของเขาในตอนนี้เพียงพอที่จะกลั่นยาระดับห้าแต่ถ้าไปกลั่นยาระดับหกชั้นยอดยังห่างชั้นอยู่ไม่น้อย จะรับงานนี้ดีหรือเปล่านะในห้องหนังสือหลัวซิวขมวดคิ้วขึ้นครุ่นคิดถึงผลได้ผลเสียในเรื่องนี้ นายกลั่นยาเป็นเหรอหลงมิงปรากฏตัวแบบเลือนลางบนไหล่ของหลัวซิวแววตาเต็มไปด้วยความตกใจและแปลกใจ ทำไม นายมีปัญหาเหรอ หลัวซิวปลายตามองมัน ถ้าฉันจำไม่ผิด จำได้ว่านายบอกว่าตัวเองอายุเพียงสิบห้าปีภายใต้พลังฟ้าดินจิตที่บอบบางขนาดนี้ นายฝึกตนถึงแดนฝึกจิต ก็นับว่าสุดยอดมากแล้ว นายยังเป็นนักกลั่นยาระดับสี่ด้วยเหรอ ในสมัยโบราณหลงหมิงเคยเจอคนมีความสามารถมาหลากหลายแต่มองแววตาของหลัวซิวในตอนนี้มันช่างต่างกันมาก ในสมัยโบราณคนประหลาดที่ฝึกตนเร็วกว่าหลัวซิวมีอยู่ไม่น้อยแต่การกลั่นยาไม่ได้ต้องการแค่พรสวรรค์เท่านั้นต้องรู้จักวิเคราะห์และมีความเข้าใจด้วยอีกทั้งยังต้องสะสมประสบการณ์มากๆ ด้วย เมื่อเห็นท่าทางตกใจของหลงหมิงหลัวซิวอดยกยิ้มมุมปากอย่างยียวนไม่ได้แต่ไหนแต่ไรมามังกรไร้ร่างตัวนี้คิดว่าตัวเองเป็นผู้แข็งแกร่งที่มีชีวิตอยู่ตั้งแต่โบราณเอือมระอากับทุกสิ่งในปัจจุบันไม่สนใจอะไรทั้งนั้นตัวเองสามารถทำให้เขาตกตะลึงได้ในใจของหลัวซิวก็พอใจมากแล้ว เวลาสามวันดำเนินไปอย่างรวดเร็วสวีจิงเหนียนมาที่แก๊งนักกลั่นยาอีกครั้ง เรื่องบาดเจ็บของเขาเป็นความลับมีเพียงน้อยคนที่รู้แม้กระทั่งโอโหเหลียงก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นผู้อาวุโสตระกูลสวีและไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาต้องการคือยาเสวียนจือฟื้นฟูจุดตันเถียน ดังนั้นเขาจึงต้องทำเรื่องขอยาด้วยตัวเอง ในห้องหนังสือสวีจิงเหนียนเอาแหวนเก็บของมาวางไว้บนโต๊ะจากทรัพย์สินเป็นร้อยปีของตระกูลสวีเอายาวิเศษที่ใช้กลั่นยาระดับหกจำนวนสิบชุดใช้ทรัพย์สินเกือบครึ่งของตระกูล ยาวิเศษที่ใช้กลั่นยาเสวียนจือมีเพียงห้าชุด ส่วนที่เหลืออีกห้าชุดเป็นยาวิเศษระดับหกที่มีมูลค่าเหมือนกันมาแทน เสี่ยวโหยวลองดูได้ สวีจิงเหนียนยิ้มแล้วเอ่ยขึ้นในใจก็เป็นกังวลมากเพราะอาการบาดเจ็บของเขาจะหายหรือไม่ไม่เพียงแต่จะเกี่ยวข้องกับชีวิตของตระกูลตัวเอง แต่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของทั้งตระกูลสวี หลัวซิวพยักหน้าใช้ตัวสำนึกส่องเข้าไปในแหวนเก็บของเห็นยาวิเศษกองอยู่ในช่องว่างแคบๆเป็นร้อย แต่ละอันเป็นยาวิเศษระดับหกและเป็นชนิดที่หายากอีกด้วย หลังแน่ใจว่ายาวิเศษไม่มีข้อผิดพลาดหลัวซิวเอ่ยปากพูดว่าอาจารย์ตกลงว่าจะช่วยผู้อาวุโสกลั่นยาเสวียนจือ แต่มีเรื่องหนึ่งต้องบอกผู้อาวุโสเอาไว้ก่อน เมื่อได้ยินประโยคครึ่งแรกสีหน้าของสวีจิงเหนียนดูดีใจแต่ต่อมาจู่ๆก็ทำให้เขาเป็นกังวล เสี่ยวโหยวพูดมาเลยสวีจิงเหนียนสูดหายใจลึกเขาไม่อยากให้เกิดเรื่องไม่คาดฝันใดๆ คืออย่างนี้ครับเพราะอาจารย์ไม่ชอบเจอคนนอก ดังนั้นหลังจากกลั่นยาเสร็จผู้น้อยอย่างผมจะเป็นคนนำมาให้ผู้อาวุโส แต่ยังมีเวลาประมาณหนึ่งเดือนผมต้องไปแดนปริศนาไม่ทราบว่าผู้อาวุโสรอให้ผมออกมาได้ไหมแล้วค่อยมอบยาให้ผู้อาวุโสหลัวซิวเอ่ยขึ้น นี่เป็นคำพูดที่เขาเตรียมเอาไว้หลังจากครุ่นคิดเพราะตอนนี้เขายังไม่มีความสามารถในการกลั่นยาเสวียนจือแต่ถ้าออกมาจากแดนปริศนาก็ใช้ว่าจะไม่มีความสามารถในการกลั่นยาระดับหก เพราะเขาไม่ได้ขาดความสามารถในการกลั่นยา แต่เพราะผลการฝึกตนของตัวเองต่ำเกินไป สวีจิงเหนียนขมวดคิ้วเบาๆเขาอยากได้ยาเสวียนจือมากไม่อยากรอสักนิด แต่เขารู้ดีว่าโควต้าจำนวนคนของแดนปริศนายากมากที่จะได้มาจะให้หลัวซิวละทิ้งคงเป็นไปไม่ได้ ราชวงศ์ตระกูลฝานสงสัยแล้วว่าฉันบาดเจ็บถ้าจะลงมือกับตระกูลสวีต้องทำหลังจากแดนปริศนาเปิดแน่นอนอาจารย์ของหลัวซิวเป็นโอกาสเดียวของฉันคงทำได้เพียงเดิมพันแล้วล่ะ สวีจิงเหนียนเงียบอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงพยักหน้าพูดว่างั้นฉันจะรอผู้น้อยออกมาจากแดนปริศนา อย่างนี้ดีมากเลยหลัวซิวยิ้มแล้วเอ่ยขึ้น ยาวิเศษในแหวนเก็บของหลัวซิวเอายาวิเศษห้าชุดที่ใช้กลั่นยาเสวียนจือมาก่อน ส่วนค่าตอบแทนของยาวิเศษที่เหลือรอส่งยาวิเศษให้อีกฝ่ายก่อนถึงจะได้ ใช่ว่าสวีจิงเหนียนจะไม่เคยคิดว่าหลัวซิวจะเอายาวิเศษไปเมื่อถึงตอนนั้นถ้ากลั่นยาเสวียนจือไม่ได้จะทำยังไงแต่ตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกแล้วทำได้เพียงฝากความหวังไว้กับอาจารย์ผู้ลึกลับของเขา วันต่อมาหลัวซิวออกจากเมืองซานหยวนเข้าสู่แดนเขตการปกครองหวูเฟิงจากนั้นใช้ค่ายวาร์ปมายังแถบชายแดนเขาจิวเฟิง แค่ผ่านเขาจิวเฟิงไปก็จะเข้าสู่เขตการปกครองหยุนหลง ถ้าจะถึงตูเฉิงของประเทศเทียนหวูต้องใช้เวลาประมาณยี่สิบ วัน หลังสามวันหลัวซิวมาถึงเมืองต้าโจวที่เขตการปกครองหวูเฟิงเขาจะออกเดินทางจากที่นี่ผ่านไปยังเขาจิวเฟิง แต่เมื่อเขาเพิ่งออกจากเมืองเขารู้สึกว่าตัวเองโดนจับตามอง นี่ทำให้เขารู้สึกสงสัยมากถ้าว่ากันตามเหตุผลไม่ควรมีใครจับตามองเขาอย่างไร้เหตุผล ตอนนั้นเขาอยู่ในเขตการปกครองหวูเฟิงไม่นานตอนแรกฆ่าปรมาจารย์ฝึกจิตที่มีเจตนาจะชิงศพของมีเดือดสามตาต่อมาทำลายเรื่องของตระกูลจูฆ่าผู้อาวุโสสองคนของสำนักเฉินเฟิง หลัวซิวสงสัยว่าคนที่สะกดรอยตามตัวเองต้องเกี่ยวข้องกับสองเรื่องนี้อย่างแน่นอน หลังผ่านไปสองชั่วยามหลัวซิวเข้ามาในป่าที่เขาจิวเฟิงคนที่สะกดรอยตามข้างหลังเขาเร่งความเร็วขึ้นมาขวางทางเขา ตรงหน้าปรากฏเป็นชายวัยกลางคนชุดคลุมยาวแดงใบหน้ามีส่วนคล้ายกับหลิงเหวินที่เขาฆ่า หลัวซิวจำได้ว่าตอนที่หลิงเหวินตายเคยบอกว่าพี่ใหญ่ของเขาจะแก้แค้นให้เห็นได้ชัดว่าชายชุดคลุมยาวแดงน่าจะเป็นพี่ใหญ่ของเขา แต่สิ่งที่ทำให้หลัวซิวคิดไม่ถึงเครื่องหมายตัวสำนึกของอีกฝ่ายโดนเขากำจัดไปแล้ว เขารู้ได้ยังไงว่าตัวเองคือคนที่ฆ่าหลิงเหวิน นายคือคนฆ่าน้องชายใช่ไหมชายชุดคลุมยาวแดงจ้องหลัวซิวด้วยสีหน้าอาฆาต นายเป็นใครหลัวซิวขมวดคิ้วแล้วเอ่ยขึ้น ไอ้หนุ่มอย่ามาทำเป็นไม่รู้ ตอนนายฆ่าหลิงเหวินน้องชายฉันรูปลักษณ์ของนาย ฉันรู้ได้จากเครื่องหมายตัวสำนึก ชายชุดคลุมยาวแดงแผดเสียงดุดันกล้าฆ่าน้องชายของหลิงเทียนฉันจะถลกหนังของนายก่อนให้นายได้สัมผัสกับมดกินคนเจ็บปวดแบบตายดีกว่าอยู่ ขณะพูดหลิงเทียนชักดาบรบออกมาแหวกเป็นเงาสีขาวรู้สึกถึงความแหลมคมอันน่ากลัว เมื่ออีกฝ่ายลงมือหลัวซิวรับรู้ได้ว่าผลการฝึกตนของหลิงเทียนอยู่ในฝึกจิตขั้นห้าฝึกตนพลังจิตแท้ที่เกี่ยวกับทองพลังการโจมตีรุนแรงมาก แสงมีดสีขาวกีดขวางในอากาศทำให้หลัวซิวรู้สึกเหมือนร่างกายตัวเองโดนผูกมัดทำให้ขยับตัวได้ยาก ทำลายมันให้ฉัน หลัวซิวแผดเสียงต่ำเพลิงมรณะระเบิดออกจากตัวเปลวไฟดำที่แฝงไปด้วยความตายทำให้หลงหมิงที่เกาะบนไหล่ของเขาถึงกับสะดุ้งโหยงและรีบบินหนีไป พลังจิตแท้ของไอ้มอนี่มีพลังแห่งความตายแฝงอยู่อย่าบอกนะว่าได้รับการถ่ายทอดจากวิหารแห่งความตาย หลงหมิงเคยสัมผัสกับความเจ็บปวดของเปลวไฟดำที่แผดเผาทุกครั้งที่นึกถึงก็รู้สึกอกสั่นขวัญแขวน ตอนเปลวไฟดำพลุ่งพล่านออกมาหลัวซิวหลุดออกจากพันธนาการของอีกฝ่ายเขาหายตัวหลบไปด้านข้าง ตูม เสียงระเบิดดังสนั่นขึ้นมาแสงดาบทำให้พื้นระเบิดจนเป็นรูที่ไม่รู้ว่าลึกขนาดไหนพลังจิตแท้ทองอันดุดันถาโถมไปทั่วทุกทิศจนทำให้กิ่งไม้ใบหญ้าแตกกระจาย เท้าของหลัวซิวตามลมล่าจันทราเหมือนร่างกายของเขากลายเป็นสายลมกระบี่ยุทธดินด้านหลังถูกดึงออกจากฝักพร้อมพลานุภาพอันน่ากลัวพุ่งไปยังหลิงเทียน ชิง ดาบและกระบี่ปะทะกันพลานุภาพอันดุร้ายทำให้ร่างกายของหลิงเทียนสั่นสะเทือนและลอยถอยหลังออกไป พละกำลังอันแข็งแกร่ง นายเป็นนักยุทธกลั่นร่างหรอสีหน้าของหลิงเทียนตกตะลึง ร่างกายนักยุทธกลั่นร่างแข็งแกร่งมากพละกำลังแข็งแกร่งกว่านักยุทธทั่วไปที่อยู่ในแดนเดียวกัน เขาจำได้ว่าตอนแรกเครื่องหมายตัวสำนึกของตัวเองสัมผัสได้ถึงผลการฝึกตนของฆาตกรไม่มีทางเกินฝึกจิตขั้นสามนี่เวลาเพิ่งผ่านไปแค่ครึ่งปีเท่านั้นอีกฝ่ายไปถึงขั้นฝึกจิตขั้นห้าแล้วอีกทั้งพละกำลังยังแข็งแกร่งกว่าเขามาก หลังผ่านการตกใจหลิงเทียนรีบตั้งสติชายหนุ่มชุดคลุมยาวดำคนนี้สุดยอดมากจริงๆแต่เขาเชื่อว่าผลการฝึกตนของตัวเองเหนือกว่าอีกฝ่ายสามขั้น เขาต้องล้างแค้นให้น้องชายได้แน่นอน ชิงชิงชิง ประกายไฟกระจายไปทั่วทุกครั้งที่ดาบกับกระบี่ปะทะกันหลิงเทียนโดนแรงสั่นสะเทือนจนเลือดลมตีขึ้นทรมานจนไม่สามารถอธิบายได้ ระหว่างนั้นเขาคว้าโอกาสได้ในแววตามีอัศนีโลหิตเคลื่อนไหวอยู่ ขณะเดียวกันหลัวซิวสัมผัสได้ถึงอัศนีโลหิตที่โถมเข้ามาจู่โจมมายังวิญญาณหยั่งรู้ของตัวเอง จู่โจมวิญญาณงั้นเหรอ สีหน้าของหลัวซิวดูแปลกประหลาดเขาคิดไม่ถึงว่าหลิงเทียนจะรู้จักวิชาลับแบบนี้เพราะคนฝึกวิชาวิญญาณมีน้อยมากวิชาลับจู่โจมวิญญาณหาได้ยากมากโดยทั่วไปผู้มีอำนาจอันดับต้นๆถือว่าเป็นความลับที่มิอาจถ่ายทอด ตายซะเถอะไอ้หนุ่มหลิงเทียนแผดเสียงออกมาอย่างดุดันจู่โจมวิญญาณเป็นไพ่ใบสุดท้ายของเขาที่ทำให้ชนะทุกครั้ง เพราะการใช้จู่โจมวิญญาณในการต่อสู้จะทำให้อีกฝ่ายคาดไม่ถึงตอนนั้นเขาใช้วิธีนี้ฆ่าปรมาจารย์โลกยุทธแดนฝึกจิตขั้นเก้า ท่าทีเหม่อลอยเล็กน้อยของหลัวซิวอยู่ในสายตาของหลิงเทียนทำให้เขาคิดว่าอีกฝ่ายโดนจู่โจมวิญญาณและทำให้สติหายไปชั่วคราวหลิงเทียนมีสีหน้าดีใจแค่อีกฝ่ายสติหายไปชั่วคราวก็เพียงพอที่จะทำให้เขาฆ่าไอ้หมอนี่แล้ว ขณะที่เขากำลังง้างดาบเตรียมจะตัดสินคู่ต่อสู้ กระบี่อันแหลมคมอาฆาตทะลุเข้ามาในตัวอย่างรู้ของตัวเอง อาก ตัวอย่างรู้โดนแทงจนเจ็บปวดเหมือนวิญญาณจะขาดกระจายหลิงเทียนร้องอดครวญในใจเต็มไปด้วยความหวาดผวา เขาก็รู้การจู่โจมวิญญาณเหรอหลิงเทียนไม่คิดไม่ฝันว่าอีกฝ่ายก็ใช้วิธีจู่โจมวิญญาณเหมือนกัน อีกทั้งยังเก่งกว่าเขามาก อีกทั้งเขายังรับรู้ได้ถึงพลังของการจู่โจมวิญญาณที่ดุดันในห้วงกระบี่ของอีกฝ่ายสิ่งที่เรียกว่าห้วงยุทธผู้แข็งแกร่งราชายุทธจำนวนมากไม่สามารถเข้าใจได้ชายหนุ่มชุดคลุมยาวดำคนนี้เป็นใครกันแน่หลิงเทียนอยากหนีแต่ความเจ็บปวดของวิญญาณทำให้ร่างกายของเขาไม่สามารถควบคุมได้ชั่วคราวเขาหวังแค่ว่าตัวเองจะไม่โดนฆ่าตายบางทีอาจมีโอกาสรอดก็ได้ พรวด จู่ๆสีหน้าของหลิงเทียนอึ้งไปครู่หนึ่งจากนั้นจึงก้มลงมองกระบี่อันแหลมคมเล่มหนึ่งแทงทะลุจุดตันเถียน จากนั้นความเจ็บปวดรุนแรงแผ่ซ่านเข้ามาจู่ๆสติของเขาเลอะเลือนล้มลงไปกับพื้นด้วยสีหน้าไม่พอใจ จู่โจมวิญญาณเป็นของดีตามคาดหลัวซิวมองหลิงเทียนที่ล้มลงบนพื้นและพูดพึมพำออกมา อาศัยวิชายิ่งเลิศพลังแปรเสวียนเทียน ถึงเขาสามารถเทียบได้กับปรมาจารย์ยุทธฝึกจิตขั้นแปดขั้นเก้าแต่ก็ไม่มีทางฆ่าคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ เพราะหลังฝึกจิตเรียกได้ว่าแตกต่างจากก่อนฝึกจิตมากความห่างชั้นของแดนเล็กทุกแดนล้วนแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว ผลการฝึกตนยิ่งสูงการต่อสู้ข้ามขั้นก็ยิ่งยากเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้นี่เป็นบทสรุปของการฝึกยุทธที่ไม่มีข้อสงสัยใดๆแต่เมื่อมีจู่โจมวิญญาณกลับทำให้การต่อสู้ข้ามขั้นกลายเป็นสิ่งที่ง่ายนี้ยิ่งทำให้หลัวซิวตระหนักได้อย่างถ่องแท้ว่าพลังก่อรวมวิญญาณที่เหยียนเย่เอ๋อมอบให้เขามันล้ำค่ามากเพียงใด ในสิบตระกูลใหญ่ตระกูลเหยียนที่เมืองกู่เจี้ยนเชี่ยวชาญการฝึกวรยุทธ์ธาตุไฟและทำให้มีชื่อเสียงแต่ยังไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าตระกูลเหยียนเชี่ยวชาญการจู่โจมวิญญาณ และพลังก่อรวมวิญญาณเป็นวรยุทธ์กลั่นวิญญาณระดับแปดในนั้นมีการบันทึกวิธีการจู่โจมวิญญาณหลัวซิวไม่รู้ว่าเหยียนเย่เอ๋อไปเอาวรยุทธ์นี้มาจากไหน หลัวซิวยื่นมือไปเก็บดาบรบกับแหวนเก็บของของหลิงเทียนขึ้นมา จากนั้นโยนเปลวไฟดำออกไปเผาศพจนกลายเป็นเถ้าและออกจากที่นี่ทันที หลังผ่านไปไม่กี่วันหลัวซิวผ่านเขาจิวเฟิง เข้ามายังเขตการปกครองหยุนหลง บริเวณกำแพงเมืองใกล้ๆหลัวซิวใช้ค่ายวาร์ปมาถึงเมืองชิงหยุน หลังจากจางหลู่เหลียงกับโกหงยี่ตายไปภายใต้การคุ้มครองขององค์กรนักล่ายุทธพ่อแม่และพี่สาวของเขาใช้ชีวิตอย่างสงบสุข บวกกับตอนนี้เขามีชื่อเสียงในประเทศเทียนหวูอย่างรวดเร็วอำนาจใหญ่แต่ละฝ่ายให้ความสำคัญในการชักชวนและไม่มีใครมีความคิดหน้ามืดตามัวมาทำร้ายคนใกล้ชิดและพ่อแม่ของเขา แค่พละกำลังของฉันแข็งแกร่งเพียงพอถึงจะสยบได้คนใกล้ชิดและพ่อแม่ของฉันจะได้อยู่อย่างสงบสุขต่อไป ตอนนี้พี่สาวอย่างหลัวซิ่วเอ๋อกำลังตั้งครรภ์อีกไม่นานหลัวซิวจะกลายเป็นลุง หลัวซิวไม่ได้ปรากฏตัวเพราะเขาเข้าใจดีว่าตัวเองไม่สามารถอยู่ข้างกายคนใกล้ชิดได้นานนักยุทธเป็นเส้นทางแห่งความตายที่เต็มไปด้วยการเข่นฆ่าและอันตรายเมื่อเดินเส้นทางนี้แล้วมิอาจหันหลังกลับไปได้อีก องค์กรนักล่ายุทธหลัวซิวเห็นชายชราเย่เซี่ยงโต ไอ้หนุ่มอย่างนายระยะเวลาเพียงแค่ปีกว่าๆก็ทำให้คนแก่อย่างฉันเทียบไม่ได้แล้ว ผลการฝึกตนของเย่เซี่ยงโตคือฝึกจิตขั้นสามแต่ตอนนี้หลัวซิวคือแดนฝึกจิตขั้นห้าแล้ว ย้อนคิดกลับไปในตอนแรก หลัวซิวยังขอความช่วยเหลือจากตนเองเพราะต้องการช่วยคนใกล้ชิดระยะเวลาปีกว่าเพียงพริบตาเดียวชายหนุ่มที่อ่อนแอกลายเป็นผู้แข็งแกร่งอายุน้อยที่มีชื่อเสียง ถึงพละกำลังของตัวเองจะแข็งแกร่งกว่าเย่เซี่ยงโตมากแต่หลัวซิวเต็มไปด้วยความซาบซึ้งต่อชายชราท่านนี้ แง่หนึ่งคือบุญคุณที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในตอนนั้น ส่วนอีกแง่หนึ่งเย่เซี่ยงโตมีตำแหน่งในเมืองชิงหยุนคอยดูแลความปลอดภัยของพ่อแม่และพี่สาวของเขา เย่เซี่ยงโตฝึกตนพลังจิตแท้ที่เกี่ยวกับไม้ในมือหลัวซิวไม่มีวรยุทธ์ธาตุไม้ขั้นเจ็ดที่เหมาะกับเขาดังนั้นจึงเหลือยากอลั่นจิตให้เขาสาม ขวด ถ้าใช้ยากลั่นจิตสามขวดนี้อย่างเหมาะสมบางทีช่วงชีวิตที่เหลืออยู่ของเย่เซี่ยงโตอาจมีโอกาสบรรลุถึงแดนราชายุทธ ของขวัญชิ้นนี้ของหลัวซิวเรียกได้ว่ามีความสำคัญกับเย่เซี่ยงโตมากทำให้เขาทั้งทอดถอนใจและหดหู่ จากนั้นหลัวซิวใช้ค่ายวาร์ปไปยังเขตการปกครองหยุนหลง ท่านหัวหน้าแก๊งเหวินเซวีหงต้องดำรงตำแหน่งในเขตการปกครองหยุนหลงดังนั้นจึงไม่สามารถมาเปิดแดนปริศนาด้วยตัวเอง สำหรับการที่หลัวซิวประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้เขาก็รู้สึกตกตะลึงมาก ขณะเดียวกันก็รู้สึกพอใจกับสายตาอันหลักแหลมของตัวเองในตอนแรก คนเงียบๆที่ไม่มีชื่อเสียงใดเมื่อได้รับโอกาสอันเหมาะสม ก็จะโดดเด่นออกมาให้เห็นอย่างแท้จริงเหวินเซวีหงคิดว่าคำพูดเหล่านี้ใช้ตีความหลัวซิวได้ดีที่สุด เวลาเพียงแค่ปีกว่า นายก็มีผลการฝึกตนอย่างทุกวันนี้ถ้าผ่านไปอีกปีสองปี ผลการฝึกตนของนายคงเหนือกว่าฉันแล้ว การเติบโตของหลัวซิวรวดเร็วมากจนทำให้เหวินเซวีนหงตกตะลึงเป็นอย่างมาก ประเทศเทียนหวูเล็กเกินไป แต่โลกนี้กลับกว้างขวางไม่สิ้นสุด เหวินเซวินหงคิดว่าหลัวซิวไม่ควรถูกจำกัดไว้ในพื้นที่เล็กๆอย่างประเทศเทียนหวูโลกอันกว้างขวางนี้ควรเป็นเวทีสำหรับเขา สำหรับโลกภายนอกประเทศเทียนหวูก็ชวนให้หลัวซิวหลงไหลจริงๆแต่ต้องรอให้เขาสะสางเรื่องจบจึงค่อยเลือกจากไป ค่ายวาร์ประดับต่ำที่สุดให้ค่ายระดับห้าทำให้ระยะทางในการวาร์ปมีขีดจำกัดดังนั้นหลัวซิวจะไปที่ตูเฉิงประเทศเทียนหวูต้องเดินทางด้วยตัวเองเยอะพอสมควร เขาไม่ได้ใช้เวลาในเขตการปกครองหยุนหลงนานนักแดนปริศนาใกล้เปิดแล้วถ้าไปสายแล้วพลาดโอกาสก็จะเสียหายจริงๆมีคนประกาศภารกิจให้รางวัลในองค์กรนักล่ายุทธ ข้านายจะได้หินพลังจิตแสนก้อนนายต้องระวังด้วย ตอนกำลังจะไปเหวินเซวีนหงบอกข่าวนี้กับหลัวซิว รางวัลเป็นหินพลังจิตแสนก้อนเรียกว่าเยอะมากถึงเป็นผู้แข็งแกร่งระดับราชายุทธทั่วไปก็ต้องรู้สึกหวั่นไหว หมู่บ้านสุยหยางตั้งอยู่ที่แถบชายแดนตะวันตกเฉียงเหนือของเขตการปกครองหยุนหลงที่นี่มีลมแรงตลอดปีค่อนข้างรกร้าง นอกหมู่บ้านเล็กๆหลัวซิวในชุดคลุมยาวดำขมวดคิ้วขึ้น ด้านหน้าเขามีคนสิบกว่าคนปิดบังใบหน้ายืนเรียงเป็นแถวหน้ากระดานมองเขาด้วยสายตาเย็นชาเผยให้เห็นเจตนาไม่ดี หลัวซิวคิดไม่ถึงระหว่างทางที่ตัวเองจะไปตูเฉิงประเทศเทียนหวูจะเจอการขัดขวางเพื่อฆ่า แววตาคนเป็นหัวหน้าของพวกที่ปิดบังใบหน้าดูดุดันเขาสะบัดมือคนที่ปิดบังใบหน้าสิบกว่าคนเข้ามาล้อมเอาไว้และประชิดเข้าไปหาหลัวซิว ดาบรบของคนหนึ่งถูกชักออกจากฝักและฟาดดาบลงไปด้านหลังหลัวซิวแสงดาบเย็นเยือกแหวกไปในอากาศ พลังจิตแท้สว่างวาบขึ้นมาหลัวซิวไม่แม้แต่จะหันหลังมองและยื่นมือไปคว้าทางด้านหลัง เกิดเสียงดังขึ้นดาบรบแตกสลายคนลงมือที่ปิดบังใบหน้าถูกหมัดของเขากระแทกที่หน้าอกอวัยวะภายในแตกกระจาย ตายตรงนั้นทันที อ่อนแอเกินไป ใครส่งพวกแกมา หลัวซิวชักมือกลับมาช้าๆและกวาดตามองพวกคนที่ปิดบังใบหน้าอย่างเฉยเมยสุดท้ายจ้องไปยังหัวหน้าของพวกที่ปิดบังใบหน้า การปะทะกันเพียงครั้งเดียวทำให้คนที่ปิดบังใบหน้าตายไปหนึ่งคน ภาพตรงหน้าทำให้คนที่ปิดบังใบหน้าที่เหลือพากันขนหัวลุก จากรายงานบอกว่าพละกำลังของไอ้หมอนี่ เปรียบได้กับฝึกจิตขั้นเจ็ดหัวหน้าคนที่ปิดบังใบหน้าขมวดคิ้วสำหรับคนที่เสียไปหนึ่งคนเขาไม่สนใจและไม่ได้ส่งผลกระทบกับแผนการมากเท่าไหร่ จัดค่ายกลคนที่ปิดบังใบหน้าสะบัดมืออีกครั้งน้ำเสียงเย็นชา คนพวกนี้ได้รับการฝึกมาอย่างดีการกระทำดูเป็นระเบียบแบบแผนขณะเดียวกันก็กระตุ้นธงค่ายออกมา ม่านแสงสว่างขึ้นมาความอาฆาตที่มองไม่เห็นปกคลุมคนที่ปิดบังใบหน้ายืนตามจุดของค่ายกลพลานุภาพพุ่งไปที่หลัวซิวที่อยู่ตรงกลาง ข้า